สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนักเตะก่อนนะในกิจกรรม Team of the Season นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้นะ กิจกรรม ใหม่ ก็จะมาพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ นักเตะที่ คุ้มค่ากับการแลกแต้มนะครับ ที่เก่งนะครับที่เล่นได้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager นะครับ มาลีกเอิงก่อนนะลีกฝรั่งเศสนะครับ ก็มี ที่ผมมองก็มี 3 ตัวที่คุ้มนะ ก็คือ เชฟเชนโก้นะ300 แล้วก็ เจอราด650 นะครับ แล้วก็โอไวรานนะครับ ก็เป็น 3 ตัวที่ผมว่า คุ้มราคามาก แล้วก็ เล่น ดีทั้ง 2 โหมดด้วยนะครับ ก็ เก่งทั้ง 3 ตัวแล้วก็คุ้มค่าทั้ง 3 ตัวนะครับโอไวรานก็ 800 นะครับ เจอราด650 นะครับ แล้วก็เชฟเชนโก้300 นะครับ ฟานบัตเทนก็ เก่งนะครับ ถ้าใครถึงก็จัดนะ จัดได้เลย ดารุรุมากก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็ถือว่าเก่งมากเลยครับ ตูรามผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่อองลีผมว่าคุ้มอยู่นะครับ งั้นไปที่พรีเมียร์ลีกนะ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก มีรามิเรสกับ ตัวนี้นะ608 650นะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ รามิเรสก็เก่งนะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะ ตัว ST เนี่ย650 คือคุ้มมากๆนะ ตัวนี้โคตรเก่งนะ ถึงจะตัวเล็กแต่ยิงได้ทั้งสองเท้านะครับ ค่อนข้างคมเลยนะครับ แบ็คแฮมก็ ผมว่าก็โอเคนะ แล้วก็เจยินโย1,250 ก็ผมว่าคุ้มนะ 1,500กูริตคือคุ้มอยู่แล้วนะครับ กูริตเก่งมากๆนะครับ ไปที่ลีกเยอรมันต่อนะ ลีกเยอรมัน ซาบีผมว่าเฉยๆนะ ตัวนี้ก็เฉยๆ ฟองวิเบอรี่ 1,200ผมว่าโอเคนะ ฟองวิเบอรี่โอเค เพราะ พอยิงได้2เท้านะ แต่เสียแค่พลังงานนะ ผมว่าโอเคอยู่นะครับลูซิโอผมว่าคุ้มเลยครับ ตัวนี้โคตรเก่งเลยลูซิโอ1,500ลีกเยอรมันก็2ตัวเนี่ยริเวอรี่กับ ลูซิโอ ค่อนข้างคุ้มนะ ไปที่ซีเรียอาต่อนะครับลีกอิตาลี ก็มีสไลเดอร์ตัวหนึ่ง500คุ้มมาก แล้วก็รายการก็คุ้มนะ 1,000 แล้วก็ซามปอต้า800ผมแลกไปแล้วนะ คือคุ้มมากตัวนี้เก่งมากมาก มอนินี่ ถ้าอยู่สัก1,000ผมว่าคุ้มนะ 1,500ผมว่าแพงไปนะครับมอนินี่แต่ถ้าใครถึงก็จัดได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ ค่อนข้างเก่ง แต่ แต้มที่เสียไปผมว่า มันแพงเกินไปนะ โรนัลโด R9 ใครถึงก็จัดได้นะ โกงค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับ R9 ก็บอลนี้นี่ผมว่าแพงไปนะ R9 ผมว่าได้อยู่นะครับ ค่อนข้างคุ้มไรการ์ดซัมบอตต้าแล้วก็สไลเดอร์นะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ไป ลาลิก้าต่อนะลาลิก้า ฟอรานผมว่าคุ้มมากคุ้มมาก คือ ขาดปีกซ้ายฟอราน ได้อยู่นะ500ผมว่าคุ้มมากเลยนะ แล้วก็เอโร่ ผมว่าคุ้มเลยนะครับ คาซิยัส ผมมองข้ามเลยนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็โรนัลดินโญ่ 1,500ผมว่าแพงไปนะโรนัลดินโญ่ ก็ไม่ได้เก่งเวอร์นะโรนัลดินโญ่ แต่ที่จะคุ้มๆหน่อยของลาลิก้าก็ฟอรานนะ แล้วก็เอโร่ผมว่าคุ้มมากเลย สองตัวนี้แหละ ถ้าใครถึงโรนัลดินโญ่ก็จัดได้นะ ก็ถือว่าเก่ง แต่เสีย 1,500 ผมว่าแพงไปนะครับ TOTS ต่อนะ TOTS ผมให้ตัวเดียวนะ คือ ซาวิดตัวนี้นะ ตัวนี้ ถือว่า คุ้มมากๆเลยนะ300แต้ม ที่เหลือก็มองข้ามไปนะ ไป UTOTS ต่อนะ ถ้า TOTS ผมว่าซาวิดคุ้มสุดแล้ว UTOTS ต่อนะครับ UTOTS ตัวนี้ผมว่าคุ้มมากเลยนะถ้าใครขาดกล้องหลังตัวนี้ดีมากเลยนะค่อนข้างวิ่งเร็วเลยแล้วก็พลังงาน คืออึดมากนะ สำหรับกองหลัง300แต้มผมว่าคุ้มนะ DKR ก็ไปรับจากตรงนี้ได้นะ ถ้าใครยังไม่รับก็มารับ DKR จากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเสียแต้มผมไม่แนะนำนะเพราะมันแจกฟรีอยู่แล้ว เลือกตัวใดตัวหนึ่งของ UTOTS 107 นะ ในนั้นก็มี DKR อยู่ ก็ถ้าใครยังไม่เอาก็เอาไป เอาตรงนั้นนะ DKR แล้วก็ไรผมว่าคุ้ม650ผมว่าคุ้มมากเลยไร แล้วก็ นูเนส 1,000 ผมว่าคุ้มอยู่นะ แบ็กซ้ายเมตานะครับ จัดได้จัดเลยนะครับผมว่าคุ้มมากเลยนะ แล้วก็เจ้าเนเวส ก็ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เปเรล่า ผมว่าใช้ได้นะครับ2ตัวนี้800นะครับ OR 109ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยค่อนข้างคุ้ม โยเคเรส คุ้มมากนะ1,250ผมว่าคุ้มมากๆอีซักก็เก่งนะครับ แต่ ถ้าเทียบกับโยเคเรสไปโยเคเรสมากกว่านะเพราะมันอึดกว่านะครับ จุด 1,500ผมว่าได้อยู่นะจุด 1,500ได้อยู่นะแต่ถ้า 1,500ผมแนะนำไปกูดินะอาจจะสุดกว่าจูดนะครับ แล้วก็ เอปัปเป้ 2,000 ผมว่าดีนะครับ ก็เมสซี่โรนัลโดก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ไป 2,000 นะ ก็ มีแค่นี้นะที่ผมแนะนำนะ แต่ของผมที่อยากได้จริงๆคือโยเคเรสนะ ผมก็มีแต้มพอดีนะ ผมจัดเลยแล้วกันนะ มันไม่มีหน้าพอดี ไปโยเคเรสครับ 1,250 แต้ม ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็เก่งมากๆด้วยนะโยเคเรสตัวนี้ ไปครับ ถ้าใครแต้มถึง 1,250 นะโยเคเรสคือตอบโจทย์มาก คือคุ้มสุดแล้ว 1,250 เท่ากับอีซักไปโยเคเรสผมว่า คุ้มกว่านะครับ stat อะไรก็ดีหมดนะ พลังงาน 5 ดาว ถ้า skill 4 ดาวนะ มัน buff ให้เป็น4นะครับ เท้าก็ 55 นะครับ รูปร่างก็ค่อนข้างใหญ่นะครับหลัก 90 เลยนะ สำหรับอีซักมันแล้วแต่คนชอบอ่ะอีซักก็เสียแค่พลังงานอย่างเดียวนะ ที่เหลือก็ สูสีกับโยเคเรสอ่ะ แต่โยเคเรสดีกว่าที่มันเล่นได้เต็มเกมกว่านะ ถ้าอยากได้อีซักก็ต้องมีตัวสำรองนะครับ งั้นก็ มีแค่นี้นะ กิจกรรม Team of the Season ก็ เหลือวันสุดท้ายวันนี้วันเดียวนะครับ วันพรุ่งนี้ก็คือกิจใหม่กิจใหญ่ก็เข้ามาแทนที่ Team of the Season นะครับ ที่ผมแนะนำไปก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคากับแต้มที่เสียไปนะครับ ก็ สำหรับกิจกรรมนี้ผมว่าก็ดีนะ หลายตัวแล้วก็ดีมากที่ UTOTS ที่มัน boost ให้มากกว่าตัวปกตินะ ดู ที่ boost ให้ตัวนี้ก็ 15 7นะ อันนี้มัน boost มากกว่า TOTS ธรรมดานะครับ ก็ ถ้าใคร มีแต้ม1,200 1,250 หรือมากกว่านั้นก็จัดโยเคเรสนะ แต่ถ้ามีใคร แต้ม 2,000 ก็จัดปัปเป้ได้นะ ปัปเป้คือสุดมากนะ ก็แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ